มารุยครับทีนี้เดี๋ยวจัดการ นี่ยืมอยู่บ้านข้างๆแล้วครับ ตัวปัญหาใหญ่ออกแล้วครับ โอ้ สงสัยข้างหลังนี่จะให้สไลด์ดึงออกไปเลยมั้ง เนี่ยเอาแค่นี้ก่อนครับ เหนื่อยครับข้างหลังเดี๋ยวให้รถสไลด์มาวินก่อน วินออกก่อนนะครับกราบสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มาครับผมนะฮะก็ เนี่ยรถสไลด์มารับแล้วครับที่บ้านโป่งนะครับเนี่ย ผมรอตั้งแต่เช้านะครับโดน cancel งานไปอยู่3คันนะครับ5 โมงนะฮะคันสุดท้ายครับเนี่ย มาแล้วจะได้กลับแล้วครับใครเห็นก็เม้นมาทีครับคันนี้ นะฮะจอดไม่รู้กี่ปีแล้วครับ เขาว่าไม่ต่ำกว่า10นะครับ โอ้ขอบคุณอู่ อเนกเซอร์วิสครับนะฮะแกช่วย เลื่อนรถอะไรนะฮะ take care ดีมากครับ เนี่ยใครมา แถวนี้ก็ลองเข้ามาติดต่อดูครับอู่ อเนกเซอร์วิสครับอยู่บ้านโป่งครับนี่ฮะอยู่ซอยอะไรไม่รู้นะฮะ แก รับทำ เคาะ นะฮะทำสีรถนะครับ ทำสีรถทำแต่สีนะครับตัวถังนะครับ มา เดี๋ยวมา เอาขึ้นครับนี่ฮะทีมงานไหนไม่รู้ครับรถสไลด์ โอ้ย เสียง นี่มาเดี๋ยวมาดูกันครับทีนี้ มาดึงออกครับว่าข้างหลังมันจะเป็นยังไงนะฮะเนี่ย ผมไม่ได้ถางนะครับข้างหลังเพราะว่า มันดูแล้วมันยังอ่อนอยู่นะครับน่าจะ ดึงมาแล้วก็น่าจะขาดนะครับแต่ไม่รู้ว่าล้อมันจะ มาได้ไหม พวงมาลัยหมุนไม่ได้นะ พวงมาลัยหมุนไม่ได้ต้องตรงๆเลยอะขึ้นทีเดียวเลยอะ โอ้โห ก่อนไหนก็ได้ พังไม่เป็นไร <laughs> รุ่นนี้แล้ว
ไอ้พังไม่เท่าไหร่พี่
มันจะมาไหมเลยติ
นั่นเลย
มาอยู่หรอกมันมีล้ออยู่ เนาะ ขอให้มาครับ อันนี้จอดไม่ต่ำกว่า10 ปีใช่ไหมเนี่ย
โอ้โห ได้อยู่
จนลืมอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้
โอ้ยป้า ไฟหน้าซีวิกตัวนี้10 ปีได้แล้วพี่
<laughs> เพราะว่าต้นกระถินเนี่ยโอ้โหต้นเริ่มเลยอะข้างในอ่ะ
มันมีช่วงหนึ่งไอ้หน้าไฟซีวิกตัวเนี้ย
นิยม
นิยมอยู่ช่วงนึง
เจ้าของจนลืมอ่ะ
เห็นมาทำแถวบ้านโป่งนี่แหละ
ใช่
มาทำนี่แหละ
ทำแล้วมันไม่จบไงเขาแกว่า
เพราะเห็นคนที่ลากมานะเพราะว่าเหมือนเดี๋ยวเบิกมั้ง
เดี๋ยวเบิกงานไม่เสร็จ
เบิก เห็นว่านี้ไปก็ไปแสนหลักแสนแล้วมั้ง
แสนกว่าละ
ใช่ครับ
อ๋อ
ไม่ได้อะไรเลย จะมาเบิกอีกโอ้โหดู
โอ้
น้องอยู่ไหนเนี่ย
เอามาอยู่แล้วครับ
เอาได้
ล้อหมุนมาทางโน้นเนาะทีนี้
หมุนล้อได้ไหม
พี่ มีค้อนใหญ่ๆไหม
ค้อน
ค้อนปอนอ่ะ
เอาไปทำอะไรหมุนพวงอะไรเหรอ
ต้องตีล้อพี่
พวงมาลัยมันพอดีลูกหมากมันหลุด
มาได้
โอ้
ไอ้ดึงอะดึงได้พี่ มันต้องตีล้อ
ไขควงไขประแจแบนก็ได้ครับ ประแจแบนใหญ่ๆมีไหม เนี่ยมาเคาะสอดใส่พวงมาลัยเพราะพวงมาลัยมันหมุนได้อยู่ ข้างล่างแต่วงมันออกมาเห็นไหม
อ๋อ
เห็นไหมเอามาขัดตรงนี้หมุนได้อยู่
ต้องอยู่ไหนเนี่ย
มีไหม แจเหล็กก็ได้เหล็กแข็งๆไขควงใหญ่อะได้เลย
ดังแน่
เอาไปอย่างนี้เลยไหมไม่ต้องเอาออกแล้วมั้งเนี่ย
อ๋อพี่ <laughs> เดี๋ยวผมไม่ใช่อะไร
<laughs> หวานเลยเลยที เดี๋ยวไปเอากุญแจมาหมุนให้ เฮ้ยหนู
ฮะ
หนูหนูหนู ตกใจ
เออผมว่ากลัวยังเอกมากกว่า
ไอ้หนูไม่เท่าไหร่ ไอ้พึ่งเนี่ยพวกเรื่อง
ตรงไหมเดี๋ยว
โอเค
ได้แล้วนะ โล่งเลยทีนี้
มีที่นอนด้วย
ฮะ
<laughs> มีที่นอน
ที่นอน
เออ นี่สไลด์ขึ้นนี่คนงงกันนะว่า ไปหารุ่นนี้มาจากไหนที่เอาไปทำคาเฟ่ก็ได้นะถ้าพูดถึง
ใช่เนี่ยผมไปส่งอยู่รามคำแหง2ตู้ แกจะไปทำคาเฟ่ทำอะไรนะ เป็นพวงเลยข้างหลัง โอ้ใครอยู่มันเป็นชิ้นเดียวกันอยู่ นี่ฮะ โอ้บ้านหลังนี้เห็นสง่าเลยทีนี้ เนี่ยต่อ เรียบร้อยเอาไปอย่างนี้ละมั้งนี่ <laughs> เอาไปอย่างนี้เลยมั้งนี่ ข้างหลัง เดี๋ยวไปเอามีดมา ปาดก่อน โอ้นิ่มดีว่ะ อันนี้ เรียบร้อย เดี๋ยวเอามีดมาถาก <laughs> อ่ะเดี๋ยวขึ้นใหม่ครับไม่มันไม่ตรงครับ ไม่ตรงทำให้ รถมันเอียงหน้าเอียงหลังมันจะลำบาก เนี่ยพออยู่คนเดียวดูเล็กนะครับ แต่พอมาขึ้นรถสไลด์เนี่ยใหญ่ นะฮะดู อันนี้ อลังการงานสร้าง กำไรไม่ต่ำกว่าแสน อันนี้ ดีพื้นที่มันมีเยอะนะครับ ถ้าพื้นที่น้อยผมก็อ่าน อยู่นะว่ามันจะยกขึ้นได้ไหมนะครับสไลด์ อันนี้พื้นที่มันกว้างครับ ดีล้อไม่หมุนเบรกไม่ติด เนี่ย สีมันดูสดเนี่ยคือสีเขาไปทำในอู่นะครับ พอเขาทำเสร็จแล้วมัน เขาเบิกเงินเยอะหมดไปเป็นแสนนะครับได้แค่นี้แหละฮะ ทำรถ หมดเป็นแสนเขาว่านะครับ มา เดี๋ยวน่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับผมเดี๋ยวผมช่วยพี่เขาก่อนนะครับหักพวงมาลัยก่อน ไปครับผมทีนี้กลับบ้าน <laughs> โอ้โหรอตั้งแต่เช้าครับ รอรถสไลด์นะครับ เนี่ย เนี่ยเงินแสนกำลังจะกลับบ้าน <laughs> กำไรแสน อันนี้โอ้โห ฟันไม้จนมือบวมเลยผมเช้า ต้นกระถินอะไรเป็นแก่นแล้ว แก่นแข็งแล้ว นี่ฮะไม่มีกระจกแล้วทีนี้ ไม่ต้องต้านลมครับ เขาทำสีไปหมด ทำได้แค่นี้แหละหมดไปเป็นแสนกว่าครับ เนี่ย หลังคาเนี่ย ต้องพูดถึงสีแตกหมดแล้วนะครับ มา เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับ นะฮะ รับซื้อทั่วประเทศครับ แต่ภาคใต้นี่ ว่าจะได้ไปหลายครั้งแล้วนะแต่ไม่ได้ไปสักทีเลยนะครับ <laughs> ไม่หนักครับคันนี้ไม่มีกระจก <laughs> ไม่มีเครื่องยนต์ วิ่งสบายสบาย นะครับ แต่โอ้โหสูงน่าดูครับ ดูเถาวัลย์ยังอยู่เลย <laughs> ไปครับผม ขอบคุณอูเอกเซอร์วิสครับนี่ฮะ กลับแล้วครับ <laughs> ยาย ครับ นี่ฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ คิดจะซื้อคิดจะขายครับ คิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม ดูงานเต็ม อยู่เลย รอไปส่ง ทะเบียนให้ลูกค้าอยู่โคราชยังไม่ได้อันนั้นเลยนี่ฮะ โอ้ เนี่ยเล่มนี้ชุดโอน เดี๋ยวไปดูรถ ติดต่อดูรถที่ คลิปหน้านะครับเดี๋ยวไปติดต่อดูรถที่อยุธยานะครับไม่รู้ว่าเขาจะว่างไหมนะครับเดี๋ยวไปติดต่อ กันชมกันคลิปหน้าครับ ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขายครับคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ